ส่งงานครับส่งงาน เตียงแล้วนะ เตียง ตีครึ่ง ไปมัน ก็มีเด้ออยู่ในห้างนะ ครึ่งถังครึ่งถัง ครับเมนูวันนี้เสนอเมนู ลาบปลาเพี้ยครับ มาเลย กินครับว่าจะเป็นรสชาติยังไงนะครับเหมือนกับปลาตะกกปลา ตอกหรือเปล่านะครับ ลุ้นกันครับ แซ่บนำกันเนาะ
เรานั่งหลังนั่งทำไมยังบ่น้ำแท้ ที่เท่าหาง
เจ้าต้องบอกฝรั่ง
ที่เท่าหาง บอกย้อนลุงยานะให้หลังฮือก็
เจ้าต้องบอกภาษาฝรั่งเพราะเขาไทยออกนอกว่า
บ้าบอกก็ไม่ใช่เราถาม เรานะ ตัดผมอยู่นะ
ฝ่ายบนเรือนี่นะ
บอกขันงอกยังไงสักที
เอาอันพุ่งมาใส่อันนี้ไปเนี่ย
เอาตุ้มใส่ปลานี่ไว้เดี๋ยวปลาไปพวดลาบเบิด
ป่าซ่าบ่น้องเรือป่าซื้อ
โอ้ปลาเนี้ยพันของหามา
โอ้อะไรอยู่อยู่
เนี่ยครับ
พันของหามาพี่
เดี๋ยวมาคลิก
ตามแล้ว
นำมาใส่ตรงนี้
พริกป่น
พันตามยิ่งมากนะ เฮ้ย เนี่ยพันตามยิ่งมาก
แม่นบ่อย ปัด สุดยอดครับว่า
ใส่ซ้ำนะ
แม่นบ่
รถแอบไปเลย
ออดเพียออดเพีย
แกได้บ่
ขอบคุณมาก
ใส่ความมารับ โอ้ คงดีที่เราไฟกันเลย
ขอบคุณหลายๆที่เอาไฟหุงมาให้ น้ำไม่เสียเลย ครับ
ไปบ่หลับบ่นะ
เอายีบ่
โอ้
ฮะ
บ่ เขาเฮียน
แกเท่าแล้ว
เอาแล้วลูกพี่
ก็กายอยู่โซนอยู่โจกนะสลายที่
ครับกินข้าวด้วยกัน ปลาเพี้ย แซ่บๆ
ว่าถูก
พี่น้อง
ขมดีจังวะ
ออดขี้ ออดเพี้ยออดเพี้ย
เป็นแต่อยู่ลุมนะ
เพี้ยพุ่มอำลำพุ่มอำลำ แซ่บๆตักตุ่มให้จักหน่อย
ส่วนออก ไงมันไปพอเว้นอีกมือนะ ตักใส่
ตามกูบ่มาวะ
ตักใส่จานนะ เอา ตักดิบ บอกหน่อยเด้อ
ไปนะที่นี่นะ เอาไป
ลองคอ คอ
กระเดาอยู่หั่นบ่
ลองคอ ลองคอ
เอาใส่หุ้มไว้
ผักเรานั่งอยู่สูงข้างล่างจน ว่า ตุย ตุยอยู่นี่
อย่าให้มันเสียของเนาะ
ตำบ่ให้วางซ้อน
บ่ให้วางซ้อนเด้อ ถือเลย
เอานะคุย
เว้ย น้องเลย
คักจังนะเนาะ
มา แซ่บๆ นำกันครับ
เอาใส่คำเขาตุ้ยคำใหญ่คือเว้าเฒ่าเนาะ
เด้อ จะเอาหอม
โอ้ย ปลาตัวเดียวกินไม่หมดครับ ว่าจะฟักสองตัวแล้ว ที่เหลือนี่ก็เป็นนี่เด้อ ทำเป็นหมกลาบครับ หมกลาบปลา ไว้กินพรุ่งนี้เช้าต่อ ไม่หมดครับ วันนี้กินไม่เยอะ เอาไปกินเลี้ยง โอ้ย กินเลี้ยงปีใหม่กันเนาะ ส่วนเราก็กินกันอยู่ประมาณเจ็ดแปดคนครับ ปลาตัวเดียว ปลาเพี้ยเนาะ ปลากระดำ โอ้ ลาบเหนียวเด้อพี่น้องเด้อ ทำเป็นอะไรเขาเรียกว่า ไอ้อะไรอะ ออด ออดหรือว่าอะไร ออดเพี้ยเนาะ แซ่บพี่น้อง ขมอำลำเป็นตาใน ใส่ดีนะ
อร่อยไหม
อร่อยแซ่บเสย จัดไปพี่น้อง แซ่บๆ มันๆ มันๆ
อิ่มยัง
เหมือนเดิม เดี๋ยวคลิปหน้ามีผลงานยังไง เดี๋ยวเอามาฝากลงให้ดูนะครับ สวัสดีครับ